มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile เซิร์ฟ test เนาะ ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมพี่เล่นเซิร์ฟ test ครับ ง่ายๆ แต่ได้ใจความเนาะ มันแจกของ โอเค ซึ่ง มันแจกปืนที่ผมชอบก็คือ เอ็ม สิบสาม Morning Star หรือแปลเป็นไทยก็คือ เอ็ม สิบสาม รุ่งอรุณแห่งดวงดาว แม่งแปลไทยนี่โคตรเก๋เลย รุ่งอรุณแห่งดวงดาว เอ้ยดวงดาว ทุกคนดูแรงผมดิ ทุกคนจะ ก็ผมขอภาวนาอย่างเดียว อย่าให้ มันหายไป เพราะผมชอบ เนาะวันนี้เราจะมาเล่น One Man Squad โหมด map Blackout กัน เนาะ สามสองหนึ่ง ทุกคนอาจจะสังเกตว่ามันเสียงเบามาก เพราะว่าถ้าเสียงมันเบาผมจะทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผม ที่ไม่ได้ทำมาก็ ติดธุระหลายอย่าง เรื่อง ข้าวผมแกไม่เสียด้วย แล้วเราจะทำเป็นอาชีพป้าเป็ดอ่านผิดก็ขอโทษด้วย ที่ผมชอบก็คือมันเหมือนไอรอนแมน I am Iron Man ก็ไม่รู้นะฮะเซิร์ฟนี้คนคนไอ้นี่ก็เยอะอยู่ แต่สังเกตดิ ปกติผมจะไม่มี skin เลยเลยนะ มีแต่ skin พวก epic แต่ตอนนี้มีอ่า legend กับไอ้ mythic เป็นส่วนใหญ่ ก็นะ ผมขออย่างเดียวคือเซิร์ฟ test มันอย่าหายไปไหนขาด คือผมขออย่างเดียวคือ จี เอ็ม จะลบไม่ให้ใครดาวน์โหลดแล้วก็ได้ แต่อย่าขอขออย่างเดียว อย่าให้มันหายไป คือแบบขอให้มีคนเล่นได้อะแค่นั้นพอ ผมชอบมากเลยนะแบบเนี้ย โอเคดี คุณคนรู้ไหมผมมีอยู่ยี่สิบแปดกิกมันกินของผมไปจนผมเหลือสิบสี่กิกมันกินไปสิบสี่กิกเต็มๆอ่ะ ตอนนี้จะกินถึงจะกินถึงสิบห้าแล้วเนี่ย คือเกมนี้เนี่ย ใครที่จะโหลดทรัพยากรหมดทุกอย่าง เครื่องต้องแรงจริงๆ ถ้าไม่แรงนี่เล่นไม่ได้ เพราะถ้าเครื่องแบบสิบสิบหกกิกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เกมนี้เกมเดียว ผมกินเกือบกินหมดเลย Red Dot เออเสียงอะไร เสียงอะไร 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 เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะเฮ้ย เสียงอะไรเพื่อนอะ จำ ทำตัวอย่างนี้เดี๋ยวจะมีคนหาว่าบ้า ทุกคนเห็น โอ้โอ้ เหยื่อที่สิบสองนาฬิกา เดี๋ยวเราไปเฝ้าพระอินทร์แล้วเพื่อน อยากได้ first blood อยากได้ first blood first blood you know first blood รีบ reload ดิเฮ้ย สวัสดีพวก โอ้ first blood ไม่ทันว่ะ แม่งกระสุนหมดก่อน ยิงยิงยิงเรียบร้อยตาย นี่คือข้อหาที่นาย ทำฉันเสียเวลา เออ ลืมไปนี่มันยังไงนี่เลยนี่ เราจะเตรียม อาร์ พี จี ไปสักกระบอก แบบนี้ โอ้โอ้โอ้ แม่แม่แม่อะไรอะไร จะพูดทำไมวะกูไม่ใช่ผู้หญิง หลบแล้วเข้ามาใหม่ นี่เป็นมุกหลอกคนชัดๆเลย แบบทำเป็นว่าเราหนีอะเราหนีแบบ มีคนมาคนมาแบบหลบหลบหลบเออหลบหลบหลบอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไหนได้อะเราแค่ออกแล้วไปตั้งตัว อัจชู ขอปืนนี่ เลือกกินเท่กว่า red dot นี่ผมไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่ผมอยากได้ red dot คลาสสิกมากกว่ามันเท่ดี คล้ายๆกับ เอ็ม สิบสาม Morning Star เนี่ยผมเริ่มกระตุกหน่อยๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลดเดี๋ยวผมไปลด frame rate กันหนึ่ง อ่าที่อันนี้ ค้างเลยฮะ แบบนี้ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมฮะ กระตุก ไม่ใช่สิคือมันค้างอ่ะคือมันชอบค้างอ่ะเนี่ยเนี่ยผมเริ่มกระตุกแล้วเนี่ยกระตุกหนักๆเลย ไม่ลื่นแล้วตอนแรกนี่ลื่นลื่น smooth like body เลยทีเดียว ทุกคนมาถามว่าพี่ครับประตูดีๆ พี่ไม่เข้าทำไมพี่ชอบทะลุกระจกครับมันเท่ฮะ แบบเนี้ย มันเท่ you know คำเดียว จบ เนี่ยถ้าเรากระโดดตอนใกล้ๆเนี่ยโอ้โห smooth like body ไม่ให้หนีอ่ะ What do you mean What do you mean ว้าวแล้ว คุณเข้าไปไหมคุณจะเข้าไปไหมคุณจะเข้าไปไหมไม่เข้าผมยิง ถึงจะเข้าไม่เข้าผมก็ยิงอยู่ดีโอ้เปลืองกระสุนว่ะแม่งยิงอย่างเงี้ย แบบนี้สิไม่เปลือง ทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่ครับเล่น one man squad จริงไหมครับนี่ครับนี่หลักฐานฮะหลักฐาน เพราะว่าถ้าผมเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะล้มไม่ได้ถ้าล้มแล้วจะให้ใครชุบล่ะ จริงไหม ถ้าเราเล่นวันแมน ถ้าเราเล่นแบบคนเดียวอ่ะ โอ้ยมันชุบไม่ได้ฮะ ให้ตายไงก็ชุบไม่ได้ เพราะถ้าคุณชุบ คุณจะให้ใครชุบ ถามก่อนคุณจะให้ใครชุบ พระเจ้าเหรอ เดี๋ยวเสียงเบาไปไม่ค่อยได้ยินเลยเลย Smooth like body นี่ไง red dot ที่ผมชอบ red dot classic reflex reflex red dot smooth like อะไรเนี่ย อุปกรณ์แต่งปืนเออช่างมัน แค่เห็นเขาว่าอุปกรณ์ผมก็ข้าม Smooth like body กายโซมยอมฮัมบอดี้ เดี๋ยวผมลองลดกราฟิกสิ เห็นมันบอก ผมอาจจะโทรศัพท์ผมอาจจะกอกมากๆกอกกอกอะ เนี่ยมันกระตุกหนักกว่าตอนที่ผมเพิ่มกราฟกราฟิกสุดซะอีก เห็นไหมมัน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 ไอเนี่ยมันไม่ smooth อะตอนผมเล่นคนเล่นแบบนี้เนี่ยมัน smooth โคตรๆเลย โคตรอาจจะหาว่าพี่ก็ไม่ต้องทำคลิปสิครับ ไม่ครับ เดี๋ยวนี้สมัยนี้นี่ใครๆก็ต้องใช้ตังค์กันทั้งนั้น ก็ถ้าใครอยากเห็นผมเล่น Call of Duty แท้ๆแบบเติมจริงๆอ่ะ ก็ ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้แต่กดติดตามเนาะ กดไลค์กับกดติดตามแค่นั้น ผมขอแค่นั้นเลย เพราะมันจะช่วยให้ผมเจริญเติบโตให้กลายเป็นเป็นเซิร์ฟแบบแท้ๆแบบ Call of Duty แท้ๆได้อะให้ผมเติมแบบแท้ๆได้อะเพราะตอนนี้ผมไม่มีตังค์ you know ไม่มีตังค์หางานพิเศษไม่ได้ด้วย ด้วยความที่ผมยังเป็นวัยที่ยังเรียนอยู่อะ ก็ยังหาตังค์เองไม่ได้ you know มันหาตังค์เองไม่ได้ ไม่มีใครรับหรอกให้ตายไงเขาก็ไม่รับ เพราะผมอายุยังไม่ถึงสิบแปดซึ่งไม่สามารถทำออกหางานทำได้เนาะ มันค่อนข้างที่ถ้าใช้เด็กเด็กอายุต่ำกว่า อันนี้ผมผมไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะว่าถ้าแบบเด็กอายุสิบแปดเด็กอายุไม่ถึงแบบสิบแปดไปทำงานมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเนาะ ฉันไม่นั้นฉันก็ไม่มั่นใจฉันนั้นไม่มั่นใจ ไอ้นี่มาเป็นเพลงไม่เอาก็เกรงใจเลย ไม่เอาเกรงใจไม่มีก็เกรงใจ ตอนนี้คือตอนนี้นี่ผมไปช่วงที่แบบ เห็นใครต่อยกันนี้ต้องไปหาเรื่องเรื่องเผือก เอ๊ะ พอกราฟิกกากนี่มองยากยาก โอเคชัดเลย โอ้ยปืนดีเกินคุมยากยาก ไม่ เอาออกเกรงใจ เอาเกรงออกเกรงใจ ไอรอนแมนเข้าสิง หล่อที่เกิน เลี้ยวแบบดิจิตอล
Airdrop incoming.
เห็นไหมฮะ เรือบนดิน ไอคนเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ววะ หรือมันกลัวเราจนหัวหด ตูดหดขี้หด ใครกินข้าวก็ขออภัยด้วย เดี๋ยว อันนี้จะติดไอ้นี่เลดดอทเพื่อ ผมกดผิดอะ นี่ไงคนเมื่อกี้มันหาเรื่องอีกแล้ว
Airdrop has been delivered.
เรียบร้อยฮะ นี่มันเชื่อมกับเซิร์ฟแท้ป่ะเนี่ย ผมเห็นมีแต่คนไอ้นี่ทั้งนั้นเลย งั้นผลงานนี่เราขอ
The revived flight will arrive in one minute.
เหมือนเห็นเมื่อกี้มีคนฆ่ากันอยู่เมื่อกี้นี่มันหายไปไหนแล้วอ่ะ มันต้องอยู่แถวนี้อ่ะ ไม่ก็มันใช้นินจาหนีไปแล้วอ่ะ
A full-fledged tank has been dropped.
เออ รถถังกำลังมา รถถังเหรอ ไม่กลัวหรอก ผมมีระเบิดควันไว้หลบอยู่ หยอกหยอก ถ้าเจอรถถังก็ควรกลัวไว้หน่อยนะฮะ เพราะถ้าคุณไม่กลัวคุณมีสิทธิ์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนรถถังยิงตาย หรือถ้าง่ายๆก็คือคุณไประเบิดรถถัง โอเค ง่ายสุดระเบิดรถถัง ถ้ามีระเบิดพอแล้วก็ลูกศูนย์นะนะ ปีบ ฮ่าฮะ ชอบซอสฟิตจัง
The safe zone is collapsing.
ไอออนแมน ผมยังไม่ได้ใส่ skin อะไรนะฮะ ถึงของรหัสแท้ผมยังจะมี skin พวกรถอะไรอย่างงี้อยู่ก็เหอะ แต่ผมโหลดไม่ได้ไง กิ๊กผมเหลือไม่พอ แต่ผมจะใช้พวกนี้เป็นไอเป็นการแบบ แสดงแทนไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเซิร์ฟ test ปิดเมื่อไหร่ค่อยเอาเซิร์ฟแท้มาลองลองลองดู ถ้าถ้ามีคนชอบก็จะเอามาเล่นให้ดู ไว้กระถิน อ่าฮะ และอีกอย่าง ผมจะบอกอะไรให้ ถ้าคุณ เจอถังนี้แล้วคุณขี่คุณมีโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดน คนใน map กระทืบ
Airdrop incoming.
เพราะรถถังมันจะปรากฏใน map ด้วยไง อันนี้เล่นแบบสดๆนะฮะ ประสบการณ์จริงเดี๋ยวตูลืมไปตูมีจรวด
Airdrop has been delivered. Location exposed.
ปิ้ว ดู รถเรียบร้อยฮะรถถังระเบิด
Arrive in one minute.
โอเค ไม่เอาก็เกรงใจ ผมเคยคิดว่าตัวเองร้องเพลงไม่เพราะนะ แต่ก็ได้อยู่ คือตอนแรกนี้จะเห็นเสียง ไม่เอาก็เกรงใจ ไม่มีก็เกรงใจ เสียดายมันไอ้นี่ไม่ได้ แม่งไม่เห็นตัวจริงดิ ตูไม่ได้ลบรอยเท้าด้วยนะเนี่ย กูปัง เกาะแตก เอ้ย บอทมันกระโดดเหรอ ปิ้ว มาอยู่ไหนอยู่ไหน หวัดดีฮะทอดฟิต ยูโน่ <laughs> มาเป็นแนวโบราณเชียในที่สุดก็ได้มีดิกกระบอกแรกสักที ถ้าไม่เชื่อว่าเป็นมีดิกอาจจะเป็นมีดิกแก้ก็เก๊ก็ได้พี่เนี่ยฮะ โอ้ว้าวนี่มันอะไรกันพลังงาน เรียบร้อยฮะพลังงานหมด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน Infinity Stone มั้ยเนี่ยนี่มัน Reality Stone หินแห่งความปินหินแห่งความเป็นจริง คุณพระ นี่ผมได้ Reality Stone มาครอบครองโดยไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย ช่างมันไม่ใช่เรื่องของเรา อยากจะไปเอาของนะแต่เอาไม่ได้ ถ้าเอาไปมีสิทธิ์เข้าวงไม่ทัน โอ้โหเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมทำอะไรอ่ะ เจ็ด เอาเรียบร้อยฮะลดความ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยทำอย่างนี้ได้ด้วย นี่มันโซนิกชัดๆถ้าใครเล่นโซนิกจะรู้ฮะว่ามันคืออะไร วุ่น <laughs> โอ้คุณพระ
The revived flight will arrive in one
แรงไม่ พอแรงไม่พอแรงถีบแรงถีบมูน วู หรือใครเคยเล่นเกมแข่งรถน่าจะพอเข้าใจผมอยู่ว่าเอ๊ะ มันคืออะไร เอ๊ะแล้วมันคืออะไรวะ <laughs> หยอกหยอก มันต้องแรงจริงๆอ่ะรถแรงจริงๆอ่ะถึงจะทำได้ เคยเล่นเกมรถอยู่ ไอเอ เกมอะไรสักอย่างนี่แหละ ลืมแล้วมันเป็นการ์ตูนพระเอกเป็นรถคันสีแดงๆอ่ะ รถพูดได้มีตาด้วย ไม่มีคนขับ
Terminal is almost ready.
เออมัน การ์ตูนอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นหนังอ่ะ ช่างเถอะ ก่อนนะฮะเราตอนนี้เราก็คุยเรื่องสาระก็คือหาคนนะฮะหาคนตอนนี้เหลือยี่สิบคนนะคะไปหกล่าสุดมากสุดก็ผมได้สามสิบสามอ่ะ ไม่ใช่ว่า
Zone is collapsing.
ไม่ใช่ว่ากากจนหาไม่เจอนะ
Airdrop incoming.
แต่ผมหาไม่เจอจริงๆนั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยแม่งตายยากชิบเป่งเลย
Airdrop has been delivered.
เราจะล่อให้เขาไปอยู่ใกล้ๆรถ
The last revived flight will arrive in one minute.
โคตรเฟี้ยว โอ้ย รู้สึกกระเพาะผมเริ่มน้ำกรดขึ้นแล้ว อย่างเฟี้ยว แม่งจะหนีนั่นน่ะเมื่อกี้มันจะหนีแต่ผม อาร์ พี จี เออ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  อืม ผมมาว่าไม่ชินได้ มันเล็งไม่ได้อะเนี่ยผมเห็นนั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเล็ง นี่ขนาดเล็งไม่ได้ มันยิงไม่ถูก
Down to the last five teams.
เสียงอะไรวะ เจ้าเหรอ โอเคฮะมาเอาของใน airdrop อาจจะติดลิขสิทธิ์หน่อยๆ รู้ไหมครั้งหนึ่งผมเคยซ่าขนาดไหนรู้ไหมซ่าคันเคยอันนี้ผมเล่นมาสัก รอบหนึ่งใช่ป่ะผมซ่าขนาดไหนซ่าขนาดที่ผมแบบ ไอ ไอเนี่ยเขาเรียกไงนะผมใช้เครื่องเจ็ต ขอตู้อาทิ โออ่างน้องหนูสระอีโอหนูอาตัวเต่าอนุญาตก่อนขอ ขอเออร้องไห้หาพ่อเธอหรือ ไม่ให้ <laughs> อยู่ในควันตาย ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ โผล่มาดิ กะกะมามานี่ ตายตายเพราะ อาร์ พี จี ล้วนๆอ่ะ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเออในที่สุดกูก็ได้เจอปืนโปรดแล้วเท่
Airdrop incoming.
แล้วผมจะไอ้นี่โชว์ไปหนึ่ง อี เอ นั่นก็คือเล่นแบบ
Chip terminal is almost ready.
แบบใช้ เอ็ม สิบสาม ที่ผมแต่งมาเองเลยเนี่ย แต่มันซื้อไม่แต่มันแบบมันมี
Airdrop has been delivered.
ซี พีให้ใช้นะแต่มันไม่ไม่ให้เนี่ย ร้องไห้หาพ่อเธอหรือยิงไม่โดนอ่ะมันออกนอกวงไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ระบายความเครียด ตึม
The safe zone is collapsing.
โอ้มันลิงไม่โดนแล้ว หึหึหึ เสียงใครกำลังบ่น ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ โอเคฮะ ตอนนี้ผมหาคนไม่เจอ เดี๋ยวไปอัปเกรดอาชีพก่อน เหมือนน้องผมจะทำอะไรให้พ่อโกรธอีกแล้ว โอ้ไม่ไม่ไม่ อย่าเพิ่งมาสิจอนนี่ แม่งกูไม่ต้องอัพแล้ว ไม่ต้องอัพแล้ว เอา เอานี่นี่กะจะเหลือไว้นะเนี่ย ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะฮะ ก็ เนาะอย่างที่บอกจะโชว์เล่นไอ้นี่ไปอีกหนึ่ง อี เอ แบบไต่แรงค์ เนาะแรงค์ R A N K เนาะแรงค์ ก็ตอนนี้อาจจะถามว่าทำอะไรอยู่กินถั่วกินนัทฮะ อร่อยดีนะ สีเหลืองนี่อ่ะสุดยอด โกด สองคนไม่รู้ อีกสามคนไม่รู้ใคร ค้าง เรียบร้อยฮะ ค้างมาหนึ่ง อี เอ โชว์คนดูสุดหล่อสุดสวยของผม กดติดตามขอให้สวยขอให้รวยนะฮะ เออค้างนานว่ะ ขอสต็อปไว้แล้วก็ ไปนี่ก่อนนะฮะ ดำหนึ่ง โอเคฮะ กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันหลุดนะ มันไอ้นี่นานมากเลย ผมก็เลยไอ้นี่ ตัด ก็ เรามาเล่นแบบ โหมดจัดอันดับ นี่ผมได้กระเป๋าใหม่มาด้วย กดไม่ได้นะฮะ ถูกล็อก สาม สอง หนึ่ง ไป เอ้า กดผิด ใหม่ ถ้า ถ้าถึงเลขยี่สิบแล้วยังมีคน ยังไม่มีคนเล่น ผมก็จะไปเล่นโหมดธรรมดาให้ทุกคนดูก่อน เนาะ อืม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  อ่ะ ให้สามสิบแล้วกัน อ่ะ มั่ง ดูแล้วไม่ออก ผมว่าน่าจะเชื่อมกับเซิร์ฟธรรมดา เพราะดูจากหลายๆคนเขามี skin กัน แต่พวกเซิร์ฟเบต้าจะไม่มีกันนั่นแหละ เห็นไหมฮะ เห็นไหม
Search and destroy.
มีความแตกต่าง คือพวกที่ไม่ใช่เบต้าเนี่ย ก็จะมี skin กันใส่นะฮะ
Defend the objectives.
skin กันใส่เยอะๆ
The enemy has the bomb.
มี skin กันเยอะๆ แต่ถ้าพวกที่เป็นเบต้าเนี่ยก็คือจะใส่ skin ที่มันให้ฟรีเลย
Enemy contact.
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ ก็ไม่ได้จะอวดเก่งนะฮะ แต่เก่งจริงๆแค่นั้นแหละ
Enemy has dropped the bomb. Enemy contact. Contact with enemy. Enemy contact.
เฮลิคอปเตอร์ช่างแม่ง
Enemy contact.
ฟันไปเลย ก็ได้
Target down. Nice work.
เดี๋ยวมันโดนได้ไงวะ
Ready for the next round.
ทำไมบางทีฟันระยะใกล้กว่านี้ไม่ตายแต่ทำไมฟันระยะไกลแบบนั้นไม่ตายวะ แม่งตายเฉย
Defend the objective.
Enemy eater of the bomb
They have the bomb.
ระเบิดตุ้ม แค่นั้นนะฮะรถพัง ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเอาเฮ้ย
Bomb spotted.
หลุยหลังอ่ะโคตรเฟี้ยวเลย แม่งมองไม่เห็น <laughs> ตูเนี่ยมองไม่เห็นได้เหรอ อืม
Enemy in sight.
โทรตายไปหนึ่ง อี เอ ฮะเออเออเออ โทรตายไปหนึ่ง อี เอ เรียบร้อยฮะ
Nice work. Get ready for the next round.
ผมว่าไงผมก็ได้เป็น เอ็ม วี มั้งนะ เอาจะเป็นคนอื่นก็ได้ไม่ได้ดูถูก เทคโนโลยีจากอนาคต
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
เนี่ยถ้าเรียกปืนดีๆทุกคนจะเห็นว่าป้ายมันเพิ่งมา
Enemy in sight. Target's in. Enemy has dropped the bomb.
อืมอืม
Enemy contact! Target get down! Sniper down!
โอ้สุนหมดก่อนอ่ะแย่จัง เฮ้ย
Target's in sight!
อืมย่อ
Enemy down! Nice work. Get ready for the next round. Defend the objective. They have the bomb. Sniper!
ตู้
Contact with enemy!
รถพังรถพัง นะ
Enemy down!
นี่ก็แตกเรียบร้อยฮะ
Bomb spot. We got the bomb.
ผมเนี่ยแตก
Enemy has dropped the bomb.
โอ้โหยิงเข้าหัวนัดเดียวเลยเหรอ มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
Nice work. Ready for the next round.
ชนะรัวๆฮะ ตายเกิดตายเกิด
Destroy the objective. Bomb acquired.
บอมมากเลย you know เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีวิวปืน เอ็ม สิบสาม ให้แล้วก็สอนแต่งคลาสสิก
Enemy contact. Target's in sight.
อืมปีโดนลา ไป
Changing mag. Enemy contact. Enemy
อืมคนที่มีไหนวะ
Target's in sight. Contact with enemy.
มาเรียบร้อย เอ พีคือใครเอ่ยนั่นไงว่าแล้ว
Target's in sight.
โชหญิง
Get down.
โชหญิง เรียบร้อยฮะโชตายไปในตัว โชหญิง โชหญิงโชตายไปอีกแล้ว นี่มันโจ โจสุดเทพหรือว่าโจสุดกากวะ
Nice work. Well done.
โอเคฮะ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย โอเค รักทุกคน ใครกดไลค์ให้ขอให้สวยให้รวยให้หล่อ นะครับ เนาะค้างไปหนึ่ง อี เอ อีกรอบเดียวเจิด multiplayer สังเกตว่ามันจะค้างไว้ก่อนนะ อะไรเข้ามาวะ เออ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ